เช้าๆครับตื่นมาครับมาพร้อมรูป แม็กก้ามินต้า
ก็ยัง
ให้อาหารปลาครับ เช้าๆสุดยอด ทานกาแฟไปด้วยนะ เวลาเช้าๆ เมื่อวานมีข่าวน่าช็อกข่าวหนึ่งครับ เป็นข่าวที่แบบรู้แหละสักวันมันต้องมาต้องเจอ แต่มันไม่น่าไวขนาดนี้ไง คือข่าวของเจอร์เก้นคล็อป ได้ประกาศลาออกจากทีมลิเวอร์พูลสิ้นสุดฤดูกาลนี้ โดยเขาให้เหตุผลว่า หมดไฟในการทำงาน การทำงานกับลิเวอร์พูลอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรมันใช้พลังงานเยอะ ในการทำทีม แสดงว่ามันไม่ได้ heavy metal เฉพาะนักบอลครับมัน heavy metal ไปถึงโค้ช เมื่อครบออกใครจะมาแทน ส่วนแม็กครับแม็ก กำลังหารองเท้าเตะบอลเพราะว่า กำลังจะอยากเตะบอลนี่
คู่แรกพังไปแล้ว
คู่แรกพังไปแล้วนี่ไนกี้เนี่ย
แต่ครั้งเดียว หน้าเท้าเปิดเลย
รองเท้าฟีล่าด้วย ใช่ไหม ฟีล่าใช่ไหม เตะพังเลยลูกชายส่วนลูกสาวก็ ให้อาหารปลาอยู่ นี่บ่อปลาแล้วครับ นี่ ให้อาหารปลาอยู่ครบมาก ไม่น่าออกอ่ะ งงมากเลยอ่ะ
นี่ไงไนกี้
เจอร์เก้นคล็อปอ่ะ
199 บาท
อ๋อแม่อยากได้อันนี้เหรอ อยากได้อะไรไหน คู่ละ500
500
อยากได้อะไรไหน เดี๋ยวแป๊บนึงครับ
ลายเดิมอ่ะ ลายเดิม
อันไหนอ่ะอันเขียวเหรอ
อันนี้
อันฟ้าเท่กว่า โอเคเดี๋ยวบอกป้ามาก่อน <coughs>
โอ้ยพ่อ
มันเป็นข่าวที่ช็อกมาก ผม เมื่อวานผมกลับมาจากที่ทำงานก็ อาบน้ำเพื่อจะมา บ้านพี่สาว น้องก็ไลน์มาบอกว่าพี่ดูข่าวหน่อยดิ เจอร์เก้นคล็อปจะลาออก ไอ้เราก็ยังนึกใจไอ้นี่มันชื่อเพชร ไอ้เรานึกในใจนี่มันชอบอำชอบมุกไงก็เลยแบบ เฮ้ยจริงเหรอวะ มั่วเจอร์เก้นคล็อปแม่งยัง ทำ ลีกสูงสุดยังไม่แซงแมนยูเลย แล้วก็เลยขี่รถมาปุ๊บมาถึงบ้าน ประมาณทุ่มหนึ่ง พี่คู่เขยพี่เก่งเดินมาบอกไอ้ Nui รู้ข่าวยังวะ เจอคอปแม่งลาออกวะ งงไปเลยอันนี้เพราะว่าพี่เก่งเขาไม่ได้เป็นคนแบบเล่นอะ พอพูดปั๊บอ้าวนี่เรื่องจริงเหรอวะ เศร้าอ่ะ คือเจนเขาก็อยู่กับเรามานาน อยู่ตั้งแต่ทีมไม่มีอะไรเลย จนตอนนี้ก็ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ได้ลีกคัพได้สโมสรโลกได้ FA คัพ ผมก็เข้าไปอ่านในเฟซแฟนผีเพื่อนผมก็ พูดว่าประมาณว่ามันเป็นวัฏจักรของธรรมชาติคุณต้องทำใจ เหมือนตอนเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันออกไปอ่ะมันก็เป็นอย่างนั้นแหละ ไอ้เราก็เฮ้ย ทีมกำลังมาทรงกำลังดีลุ้น4แชมป์มาประกาศอย่างนี้ มันจะกระตุ้นนักเตะให้ส่งท้ายหรือเปล่าหรือว่านักเตะจะห่อเหี่ยว ดาร์วินนูนเยสคุณก็ยังปั้น ไม่สุดเลยนะ คุณจะไปแล้วเหรอครับ พวกเรา ผมนอนแบบ คือเข้าใจแหละว่ามันไม่ใช่พ่อไม่ใช่แม่มึงจะอะไรนักหนา แต่ ถามว่าคล็อปไปใครจะมาแทน จบฤดูกาลนี้ผมมองได้คนเดียวเลยนะ ชาบี้อลองโซ ทีมที่มีเงินน้อย แต่สามารถสู้ต่อกรกับบาเยิร์นมิวนิกได้ นั่นแหละเราต้องเอาเขามาแหละชาบี้อลองโซ ความรู้สึกผมตอนนี้เด็กหงนะคงจะไม่ต่างกันนะครับ คือมันเศร้ามันห่อเหี่ยวมันเฮ้ยอะไรวะ เจอเก้นคล็อป เหมือนคนที่มาปลุก หงแดง ให้ตื่นขึ้นมา ต่อกรกับทีมยักษ์ใหญ่ในพรีเมียร์ลีกได้อีกครั้งเจอเก้นคล็อป ทำให้เรารู้จักความสำเร็จอีกครั้ง เจอเก้นคล็อป ทำให้รู้ว่าแฟนหงส์ทั่วประเทศมีไม่น้อย และทั่วโลกมีไม่น้อย เจอเก้นคล็อป คือคนที่ ตื่นมาแล้วก็อยากให้คุมลิเวอร์พูลไปจนชั่วชีวิตน่ะ แต่ความเป็นจริงมันเป็นไปไม่ได้เขาก็หมด passion ในการทำงาน เขาใส่พลังงานไปเยอะกับการคุมทีมลิเวอร์พูล เขาทิ้งชีวิตส่วนตัวเมียลูก เพื่อมาคุมลิเวอร์พูลเพื่อทำให้ลิเวอร์พูลทีมนี้ยิ่งใหญ่กลับมาเหมือนเดิมพูดแล้วก็เศร้าเฉย แต่ตอนนี้เขาขอเวลาส่วนตัวของเขากลับคืนมาเพื่อไปใช้ชีวิตกับเมียกับลูกของเขา ได้ไปท่องเที่ยว ได้ไปทำอะไรตามชีวิตของเขาเงินเขามีเยอะแล้ว เขาไม่ต้องการหรอกถึงจะโปะ ค่าเหนื่อยค่าแรงให้ขนาดไหนเขาก็คงไม่ทำแล้วแหละ เพราะว่าเขาเป็นคนพูดคำไหนคำนั้นเจอร์เก้นคล็อปอะ เศร้านะเศร้า แต่มันก็ถึงเวลา ที่ทุกอย่างมันต้องเดินหน้าต่อไป The show must go on เราก็เชียร์บอลกันต่อไป โค้ชคนต่อไปจะทำลิเวอร์พูลล้มลุกคลุกคลานขนาดไหนก็ ต้องเชียร์กันต่อไป แฟนทุกทีมเขาก็ ดีใจแหละเพราะว่าเจอร์เก้นคล็อปอะเป็นโค้ชที่ใครๆก็อยากได้
พ่อ แม่บอกว่าให้ซื้อรองเท้าให้อะเงินค่าเหล้าพ่อด้วย
จ้ะ
<coughs>
จะซื้อรองเท้าไนกี้เตะบอลหักเงินค่าเหล้าพ่อด้วยว้ายเกี่ยวอะไรวะ <laughs> หักเงินค่าเหล้าพ่อด้วยเหรอ
ได้ปะ
โอเคโอเค ลูกจะเตะบอล
499 บาท
จะผอมแล้วจะซื้อไนกี้สักคู่
กี่บาท 500 บาท
สั่งมา2คู่นะเผื่อพ่อด้วยปื้ย นั่นแหละฮะก็
1,000 บาท
เจอร์เก้นคล็อปก็
หักเงินค่าเหล้าพ่อ1,000 บาทแล้วก็จะเอาสอง
ได้เป่าได้ออกมาพูดแล้วว่าเขาจบสิ้นฤดูกาลนี้เขาก็จะย้ายออกจากลิเวอร์พูล
พ่อเอาโทรศัพท์แม่มาให้หน่อย
ผมก็ ดีใจด้วย กับชีวิตครอบครัวของเจอร์เก้นคล็อปที่จะกลับมามีความสุขอีกครั้ง แต่ในส่วนของแฟนบอล
ขอโทรศัพท์แม่หน่อย
ผมก็เสียใจเพราะว่าเจอร์เก้นคล็อปนำความสำเร็จมาให้ลิเวอร์พูลเยอะแยะมากมาย แต่ก็นะ ไม่มีอะไรที่แน่นอนและยั่งยืน ไม่วันนี้เขาจะจากไปพรุ่งนี้เขาก็ต้องจากไป ตามคำลองคองธรรมตามวัฏจักรของธรรมชาติ ผมนึกถึงตอนที่เขาปั๊มลมเย่เย่เย่กับแฟนๆเนี่ยเขาใช้พลังงานเยอะมาก เขามีความสุขกับแฟนแฟนลิเวอร์พูล เราก็มีความสุขกับเขาในการปั๊มลม แฟนแมนยูก็คงจะสบายใจขึ้นนะเจอร์เก้นคล็อปไม่อยู่นะ ปีนี้ปีสุดท้าย ถ้าสมมุติว่าถ้าได้แชมป์สมมุติถ้าว่าได้แชมป์พรีเมียร์ลีกก็แค่เท่ากัน ก็ยังไม่แซงนะ คนต่อไปครับ ผมขอฝากว่าการวางรากฐานของคล็อปวางไว้ดีมากสำหรับทีมลิเวอร์พูลคุณมาสานต่อให้มันสำเร็จ คุณช่วยปั้นดาร์วินนูเยสให้เป็นยอดดาวยิง คุณช่วยปั้นฮาวิเอเลียตให้เป็นยอดมิดฟิลด์ คุณช่วยปั้นแม็กอลิสเตอร์ ให้เป็นยอด คนยอดนักเตะ แล้วที่มันเด็ดสุดๆเลย คุณสามารถปั้นเอนโดให้เป็นมิดฟิลด์ระดับโลก มิดฟิลด์ตัวรับที่มันสุดยอด นี่แหละครับสิ่งที่เจอร์เก้นคล็อปทิ้งให้ไว้ให้เรา และคุณคนใหม่ต้องสานต่อให้ดีกว่าเดิมนะ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณเจอร์เก้นคล็อปขอบคุณทีมงาน ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่เจอร์เก้นคล็อปทำให้ลิเวอร์พูลทุกสิ่งมันได้กำหนดไว้แล้วว่า ถึงเส้นนี้มันก็จบที่นี่ ขอบคุณที่พวกเรายังหากันจนเจอ ขอบคุณเจอร์เก้นคล็อปครับ สวัสดีครับ งงว่ะ ออกทำไมวะ งงชิบเป่งเลย